สวัสดีครับทุกคนหมีกี้เองจ้า หลังจากที่หายไปหลายวันในที่สุดก็กลับมาแล้ว <laughs> แต่ว่าคลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้ก่อนที่จะไปต่างจังหวัดนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปในเรื่องแล้วนะ โอเค ขออนุญาตเป็นคลิปแบบว่าชิลๆไปก่อนสักหนึ่งคลิปนะครับ โอเค ไปลากหัวคมๆกันเลย let's go หายโดนยึดแล้ว เข้าไปดิ เออ โอเค นี่ไงแล้ว เฮ้ย โอเค อุ้ยโอ้โห กระตุก แม่งเอ้ย คอมทางซ้าย กูส่งแฟลชไป อู้โอ้โห ใครยิง เออ กูมีอันตินี่หว่า ลืมเลย แถวนี้ แถวนี้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเจอละ โอเค ตายหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่งเห็นระเบิดอยู่ข้างหน้า ของเข้ามา ระวังนะเพื่อน พร้อมหลัง ตาย มีอีกตัว มีอีกตัว อุ้ย อือหือ
โอ้โหโดด
กดตัว H ค้างเพื่อดึงออก โอ้ห้าตัวเลยเหรอเดี๋ยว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 เทียตัวเทียตัวเทียตัว เฮ้ย ด้านหลังด้านหลัง อยู่ด้านหลัง
อยู่อยู่หน้าปูนี่
เออเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มาแล้วโอ้โหมา
เออแป๊บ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  เฮ้ยเชี่ย อ้าวมันไม่ยิงกูเฉยเลยอะไรวะ
เฮ้ยเอโดนยึดแล้ว
เออเข้าไม่ได้ว่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิบหายกระสุนเหลือสิบเก้านัด ปืนพก sniper อ่าชิบหายโดนยึดแล้ว โอเค เอ่อ เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะ ต้องถอย บีว่ะ จุดนี้แหละโคตรเดือดบอกให้ โอ้ยโอ้โหโดนสวนหลัง ระวังด้วยแต่ยิงยิงกดไว้ก่อนก็ได้ อย่างน้อยก็เข้า บี หนึ่ง ไม่ได้อะ เออมาอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้ศัตรูเข้าถึงจุดเกิดแล้วเหรอเนี่ย ได้ไงอ่ะ กำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย
เฮ้ยแล้วแค่นี้
เดี๋ยวนะ โอ้ยเยอะเกิน โอ้ แม่งวิ่งตามมา โอ้ยกี่ตัวเนี่ย โอเค โอเค โอ้ บานเลย เดี๋ยวนะเรา defend ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเราเหมือนมามา attack เลยวะ ทำไมเราเรา เราต้องมา ต้องมาบุกบ้านตัวเองด้วยเราไม่เข้าใจ นี่นี่มันจุดเกิดเรานะโว้ย โอ้โดนบุกยับเลยวะ
Watch out for the flash!
กูอันตีก่อน
Decoding the signal. Enemy located!
เอาล่ะกูเห็นละ
The enemy forces are down to half.
โอเคข้างบนตวง
This sector is ours.
นี่ไงเจอผมสแกนแฮกเขาดิ
Allied forces are clearing objective Bravo one.
ปืนพกปืนพกลุยแหลก <laughs> สู้ได้เหรอสู้ได้เหรอปืนพกผมแรงนะ โอ้โหแม่งโอ้ย
บนยิง
อ๋อเดี๋ยวปืนพกยิงอย่างเดียวพอ เฮ้ยทำ challenge ปืนพกดีวะเนี่ย โอ้ยเอา เอาผมคนเดียวไม่ลงกันเลยโอ้ โอ้โหแม่โอ้โหเดี๋ยวนะเยอะเกินไปปะ
ไอ้บิด
Flashing drone out!
ตรงตรงกูอ่ะมันเจ็ดแปดคนเนี่ย กูยืนค้ำอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วก็เก็บได้เรื่อยๆเลย <laughs> เฮ้ยมันบุกมันบุก เฮ้ยกูคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ย กูคนเดียวเอากูไม่ลงกันเหรอเอากูไม่ลงกันนะเด้ <laughs> นี่ไงโดนกูโดนกูปามีดใส่เข้าไป เฮ้ยกูถามจริง <laughs> มากูอยู่หลังมึงเดี๋ยวกูคอย อันนี้ไว้ มาเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเอง เฮ้ยเดี๋ยวกูอันติก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูสแกนก่อนข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี นี่ไงแล้ว ทำอะไรกัน โอ้ยระวังระวังระวัง โอ้ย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  ชิบหายละ ไปมึงนะคอม ช่วยไงดีวะเนี่ย ไปตรงนั้นรอก่อนนะวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ย โอเคตาย
Hey, time to wake up.
โอ้ อุ้ยโอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งวิ
หัวแตกเลย
เป็นไงเอ้ยเพื่อนกำลังวิ่งมาเพื่อนกำลังวิ่งมา ไม่ดิไม่ดิเยอะ
I'm injured!
โอเค
Thanks.
โอเคสวย ขอถอยก่อนขอถอยก่อน เติมกระสุนก่อน
Blinding them!
อะไรอะไรอะไร เอาโอ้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  โอ้โห แม่งยิงธนูใส่ฟ้าใส่ตัวกู
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ก็ว่าอยู่นะมันช็อตกูไม่หยุดเลย
Thought I was a goner.
อ๋อมันติดตัวอยู่
ไม่ลืมบอก
โอ้ยเดี๋ยวกูว่ากูไปกัน ตรงตรงอื่นกันได้วะ ไอความระวังข้างหลัง ตาย ตายหมดตายหมด แฟดไป
The light show!
โอเคโดนแฟด มันมีโดนแฟด อะไร อะไร เก็บสามที่เป็นคิวไป แป๊บนึงสแกนแป๊บ
อ้าวหมอกูคิดไม่ได้วะ
โอ้ยระเบิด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  ตายหนึ่งตายสอง ตรงนี้เรามาเอ้ย โอเค โอ้ยเลือดจะหมดว่ะเดี๋ยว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  โอเค กำลังวิ่งเอ้ยโอเคโอเคมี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  medic ไปชุบละ โอเค
เกมเล่นเกมมือใหม่
มีมีตัวทางซ้าย โอเคตาย โอ้ กลับไปก่อน
The enemy forces are down to half.
อุ้ยอะไรวะ
This sector will be ours.
โอ้ยโอ้ยมันก้มอยู่มันก้มอยู่ มันหมอบอยู่ตรงข้างๆข้างๆรั้ว พร้อมเราวิ่งไป โอเคเพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว ตัดไป
Watch out for the flash!
เป๊ตาย ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยเกือบตาย
เอาได้คิวเยอะเอา
เฮ้ยเชี่ย
Flashing drone out!
โอเค เฮ้ยระเบิด ชิบหายแล้วแม่งปานี่มาแล้วดิ ต้องออกจากซีก่อน
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
อืมดีนะออกจากซีทัน โอ้แต่เพื่อนตายกันหมดเลยว่ะในซีอ่ะ
ไม่
โอเคไม่เป็นไร กลับมากลับมากันไว้ก่อน
Strategic beacon deployed. Watch out for the flash!
เฮ้ยเชี่ยเบิร์ดเฮ้ยระเบิดติดเพื่อน
โอ้
<laughs>
พลาด
ระวังเพื่อน กูกำลังเข้าไป อุ้ย ไปลงไปลงกูสแกนก่อนกูขอสแกนก่อน แพ็กโอเคข้างหน้ามีตัว
The enemy is faltering.
อ้าวตายแล้ว
Our chance to keep
เฮ้ยอีกห้าสิบเก้าตัวมันมันแพ้แล้ว จะมีข้างหน้าตัว โอ้โห โคตรเยอะเลย <laughs> ขอระวังนะเยอะนะ
อืม
Strategic beacon ready to deploy.
อ้าว ไม่เห็นชุบผมเลยอ่ะโอเคขอบคุณครับ โอ้ยใครวะของเพื่อนเหรอ โอเค ยืนทำอะไรกันตรงนั้นวะน้า
เฮ้ยมีตัว
อุ้ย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  โอ้โหเกือบตายโอ้ เหลืออีกสามสิบแปดตัว ไปดูนะเพื่อนไปช่วยไม่ได้ว่ะ โอ้ยโอ้ยเอาไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แค่ล้มไม่เฉย โอเค ทนไว้
Enjoy the light show!
ไอ้โดนแฟดเพื่อนโดนแฟดมันโดนแฟด โอเค โอเค ยี่สิบแปดตัวยี่สิบแปดตัว ถล่มเลย
Past the halfway point of the operation. It's not over yet.
ชิบหายแล้ว โอเค โอเคโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย โอเคไม่โดน
Guided missile ready.
ได้อยู่ โอ้เยอะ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 มาก อีกสองตัวฆ่าอีกสองตัวได้เลย อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวชนะแล้ว เออ ต้องงี้ดิวะเพื่อน
เหี้ยเล่นไม่หวั่นเลยแม่งพาหงุดหงิดเลยสัตว์
อะไรนะกูฟังไม่ได้ยินเลย
เมาแม่งพาหงุดหงิดเลย
ใช่เมาพังเหรอ
เออมันกดไม่ค่อยติดอะเวลา
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเสียงเพื่อนผมอาจจะเบานิดนึงนะครับเพราะว่าผมปรับเอาไว้นะครับให้มันเบาเพราะไม่งั้นมันจะดังเกินไปนะครับโอเคครับก็ คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบาย